สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้า V88 ทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรรถมือสองคุณภาพเกรด A นะคะ เป็นโชว์รูมที่เปิดบริการมายาวนานกว่า 20 ปีแล้วนะคะ เป็นมาตรฐานรถมือสองคุณภาพเกรด A กันเลยนะจ๊ะ วันนี้นะคะมาพบกับการรีวิวรถกับจินนี่กันบ้างนะคะ สำหรับแฟนพันธุ์แท้ของ V88 นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามมาทุกคลิปนะคะ หรือท่านใดนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ก็จินนี่ฝากเนื้อฝากตัวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถ ราคาดีๆกันนะคะ ในวันนี้นะคะมาดูกันเลยนะคะจินนี่จะมานำเสนอเป็นตัว Isuzu นะคะ D-MAX เครื่อง 2,500 cc นะคะ เป็นรุ่น Hi-Lander นะคะโฉมแพลทินัมนะจ๊ะ คันนี้นะคะจะเป็นรถปี 2011 นะคะ ก็เดี๋ยวมาเดินชมไปพร้อมกับจินนี่เลยนะคะ วันนี้นะคะมี2สีให้เลือกกันเลยนะจ๊ะ จะเป็นสีเทานะคะ สีเทาเข้มหรือจะเป็นสีเทานะคะ แล้วแต่ ใครจะชอบความหล่อความเข้มแบบไหนนะจ๊ะ เป็นรุ่นเดียวกันนะคะ เป็นรุ่นเดียวกันรถ ปีเดียวกันนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวมาดูคันแรกกันเลยนะจ๊ะ ตรงนี้นะคะเป็นโฉมปี 2011 นะคะ เป็นตัว Hi-Lander นะคะ ดูซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อสวยงามรวมถึงนะคะ ล้อแม็กแฟชั่นสวยเลยนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่กันเลยเชียวนะคะ ทาง V88 ของเรานะคะ จัดแถมให้กันไปเลยนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่แต่งหล่อให้เลยนะคะ แต่ว่าคุณภาพของเครื่องนะคะ เครื่องดีนะคะ เช็คศูนย์ตลอดนะคะ ผ่านการตรวจสอบ จากช่างผู้ชำนาญงานนะคะ มีประสบการณ์มามากกว่า 20 ปีแล้วนะจ๊ะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบในตัวของการติดเครื่องเสียงนะคะ คันนี้ก็ มีเครื่องเสียงมาให้พร้อมเลยนะจ๊ะ ดูนะคะ สภาพรถยังสวยกริบเลยนะจ๊ะ รุ่นนี้เป็นโฉม d-max นะคะ เป็นโฉม d-max นะ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะจ๊ะ รุ่นนี้นะคะ มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้อีกนะคะ นี่นะคะ มีตัวกล้องแถมให้ด้วยเลยนะจ๊ะ มีบันไดขึ้นลงนะคะ บันไดขึ้นลงนะคะ แผ่นป้ายสวยนะ จะบอกให้คันนี้ ก็เดี๋ยวมาดูคันนี้อีกคันหนึ่งนะจ๊ะ ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะ คันนี้ก็มีกล้องหลังเหมือนกันนะคะ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะคะสำหรับทั้งสองคันนี้นะคะ จะได้ในเรื่องของแม็กแฟชั่นนะคะ แม็กแฟชั่นใหม่นะคะ แม็กใหม่ยางใหม่สวยเฉพาะรุ่นเลยนะจ๊ะ คันนี้ก็จะเป็นสีเข้มกว่านะคะ แล้วก็จะมีกันสาดให้นะคะ กันสาดให้สวยงามเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ภายในก็จะประมาณนี้เนาะ ไฟฟ้านะคะ รุ่นนี้ไฟฟ้านะ นี่ รุ่นนี้จะเป็นแคปเปิดไม่ได้นะคะ จะเป็นโฉมแพลตินัมนะคะ แคปแต่ยังเปิดไม่ได้นะคะ จะเป็นโฉมสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนเป็นตัวสเปคแคปนะคะ เบาะ สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเดิมๆนะคะ รถเดิมๆคุณภาพเดิมๆนะคะ เข้ามาดูได้เลยนะคะ ผ่อนสบายๆด้วยนะคะ อยู่ที่เดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะคุณลูกค้านะ อาชีพไหนก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ ขอเพียงเอกสารชัดเจนนะคะ การเงินตรวจสอบได้นะคะ ที่พักอาศัยตรวจสอบได้นะคะ รับรองว่าท่านได้รถไปใช้งานอย่างแน่นอนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ 2 คันนี้นะคะ เป็นตัว Isuzu D-MAX นะคะ Platinum Hi-Lander นะคะ รุ่น Hi-Lander Platinum นะจ๊ะสำหรับ 2 คันนี้นะคะ แล้วแต่ท่านเลยนะคะ ว่าท่านจะชอบสีไหนนะคะ คันนี้จะเริ่มดาวอยู่ที่ 19,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะคุณลูกค้านะ ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพจริง ๆนะคะ ขอเพียงคุณลูกค้าไม่ติดแบ็คลิสต์มานะคะ แต่ถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้นะคะ เป็นคนซื้อไม่ได้นะคะสำหรับผู้ติดแบ็คลิสต์นะคะ แต่ว่าเป็นคนค้ำได้นะคะ ยังไงโทรเข้ามาปรึกษาเคสก่อนได้นะคะ หรือว่าสะดวกเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ มาไม่ถูกโทรสอบถามเส้นทางได้นะคะ 0805624916 นะคะ เราเปิดบริการทุกวันเลยนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ฝนมาแล้ว